แม่มดขาว แม่มดดำ
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ แม่มดขาวนับถือ
แม่มดขาวเป็นพวกนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติ หรืออาศัยความช่วยเหลือจากนางฟ้า นักบุญ นักบวช หรือดวงวิญญาณที่มีคุณธรรม
แม่มดดำนับถือ
แม่มดดำคือพวกที่เคารพบูชาซาตาน และใช้เวทมนต์โดยอาศัยความช่วยเหลือจากภูตร้ายวิญญาณชั่ว
แม่มดขาววิชา
แม่มดขาวอย่างเราเนี่ยจะยึดศาสนาเป็นที่ตั้ง บางครั้งอาจก่อตั้งศาสนาใหม่เพื่อชี้นำผู้คน ให้ยึดหลักและแนวทางปฏิบัติที่ดีกว่าสำหรับชีวิต
แม่มดดำวิชา
แม่มดดำอย่างเรามักแสวงหาความรู้ที่สลับซับซ้อน มักทดลองวิชาโดยไม่สนว่าคนอื่นจะเดือดร้อน เช่นทำหุ่นขี้ผึ้งจำลองใครบางคน แล้วเอาเข็มทิ่มจิ้มเล่นให้ทรมาน
แม่มดขาวที่มาของวิชา
ส่วนใหญ่จะเรียนรู้ด้วยตนเอง อาจมาจากการใกล้ชิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติ หรือคัมภีร์โบราณทางศาสนา
แม่มดดำที่มาของวิชา
พลังของข้ามาจากภูตผีปีศาจและมารร้าย โดยต้องทำพิธีกรรมสาบานตนต่อซาตาน
แม่มดขาวการรับลูกศิษย์
โดยปกติแล้วแม่มดขาวจะไม่ค่อยรับลูกศิษย์หรือไม่ก็รับน้อยมาก ความรู้ที่มีทั้งหมดจึงปล่อยให้ตายไปพร้อมกับตน
แม่มดดำการรับลูกศิษย์
แม่มดดำยินดีรับลูกศิษย์เพราะกระหายผู้สืบทอด โดยจะหลอกล่อคนที่สนใจให้มาเป็นสาวก โดยมีรางวัลล่อใจเช่น จะให้มีชีวิตที่ยืนยาวหรือสาวสะพรั่ง
แม่มดขาวค่าตอบแทน
แม่มดขาวจะไม่หวังสิ่งตอบแทน เพียงแต่ต้องการช่วยคนเท่านั้น
แม่มดดำค่าตอบแทน
แม่มดดำก็จะรับค่าตอบแทนจากการทำพิธีไสยศาสตร์ และขายเครื่องรางของขลัง โดยไม่คำนึงว่าใครจะเดือดร้อน